สวัสดีครับ มาพบกับ Zhane Car Spa นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาส่งรถ Toyota นะครับ Revo Rocco นะครับคันนี้ คันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่รอลูกค้ามารับรถ ดูความเงาครับ คันนี้ทำโปรแกรมรองท็อปของทางร้านนะครับ ปรับผิวส้ม ลบรอย เคลือบเซรามิก สิบ เอช นะครับ ดูความใสครับ ความใส ดูเข้าไปใกล้ๆนะฮะ โอ้เหมือนกระจกเลย ดูความเป็นเอฟเฟกต์ของสีแล้ว ออกหมดทุกจุดเลยนะฮะ ความใสของเขา นี่ เงามากๆครับ เคลือบล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้เพิ่มเติมมีพ่นกันสนิมด้วยนะครับ พ่นกันสนิมเต็มคันนะครับ นี่ เนียนๆนะฮะ จบไปทีเดียวเลยครับคันนี้ เคลือบทุกจุดเลยนะครับ ฝากระโปรงนี้ก็เคลือบให้นะครับ แต่ไม่ได้เคลือบเซรามิกนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปแกะออก เราก็เลยไม่ได้เคลือบให้ นี่นะครับ นี่พลาสติกนี่ก็ขัดรูปรอยให้นะครับ เคลือบให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่พ่นกันสนิมร้านเรา ทั้งคันนะครับพ่นหมดเลยนี่ปีกนกใหม่ๆเลย ลองดูรอบคันครับ ช้าๆ นี่ฮะ ไร้ริ้วรอยนะครับ รถสีดำจะดูแลยากมากๆนะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยก็จะเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นการเคลือบเซรามิกก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ที่จะทำให้การเกิดริ้วรอยนั้นไม่โดนกับสีของรถลูกค้านะครับ แต่มันจะมีรอยอยู่บนชั้นเลกเกอร์ของเรานะครับ รถสีดำยิ่งทิ้งนานรอยยิ่งเยอะ เพราะยิ่งเยอะเวลาทำงานก็ยิ่งยากขึ้นนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าก็ใช้งานไปแล้วระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้มากมาย ก็เลยเลือกที่จะมาดูแลนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ สวยมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบผลงานแบบนี้นะครับ ที่ติดตามเพจ Zhane Car Spa สนใจหรืออะไร ต้องการทำโปรแกรมไหน ต้องการแบบไหนลองสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งคันนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ